กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง วันนี้นะครับเนื้อเรื่องที่น่าสนใจใน Raw เนี่ยก็จะมีการปรากฏตัวอีกครั้งนะฮะของ WWE Hall of Fame Kurt Angle มีการชิงแชมป์ United States Champion นะครับระหว่าง The Miz แล้วก็ Bobby Lashley รวมทั้งการหาแชมป์แท็กทีมหญิงคู่ใหม่ Dakota Kai Iyo Sky นะครับจะเจอกับ Raquel Rodriguez แล้วก็อาริยา แต่ก่อนอื่นนะครับในวันจันทร์นี้จะมีแมตช์มวยปล้ำคนไทยให้ดูนะครับซึ่งเป็น Setup episode ที่ เก้า มีแขกรับเชิญเป็น Dragon Gate นะครับยังไงถ้าใครสนใจมวยปล้ำไทยเนี่ยก็สามารถเข้าไปรับชมได้ในวันจันทร์ สองทุ่มนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับเริ่มมาด้วยคู่แรก เอ เจ Styles Dolph Ziggler เจอกับ Judgment Day ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคนะครับคือตัวแมตช์มีความเร็วที่ดีมีการเข้าออกที่น่าสนใจมีความต่อเนื่องของแมตช์แทบจะตลอดเวลานะครับการปล้ำเนี่ยค่อยๆไล่เรียงความแรงขึ้นไปค่อยๆหาทางชนะมาขึ้นนะครับและการฉวยโอกาสของทาง Judgment Day เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีตอนจบเนี่ย Damian Priest ใส่ Sound of Heaven กดนับสามเอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับเอ็ดเนี่ยโผล่มาที่หน้าจอว่ากำลังลงจากรถที่ลานจอด Judgment Day ก็เลยตัดสินใจรออยู่บนเวทีนะครับ Judgment Day บอกว่าเอ็ดฉันเห็นนายอยู่ที่นี่ทำไมนายไม่ออกมาหาพวกเราพวกเราเนี่ยเบื่อเต็มที่แล้วที่คนเรียกนายว่าตำนานพวกฉันเนี่ยจัดการตำนานไปหลายคนแล้วยกตัวอย่างเช่นเรย์มิสเตริโอไหนล่ะรางวัลของพวกเรา เอชนายเกือบจะถูกจัดการโดย Judgment Day แต่ตอนนั้นเนี่ยมีเมียของนายเข้ามายุ่มย่ามไว้ตอนนี้ที่นี่ไม่ใช่โทรอนโตนายไม่มีเพื่อนไม่มีคนของนายไม่มีแม้กระทั่งเมียที่นายคอยปกป้องเพราะงั้นวันนี้เนี่ยจะเป็นวันพิพากษาของนาย เอ็ดเปิดตัวออกมานะครับเอ็ดบอกว่าฉันเชื่อแล้วว่านายเนี่ยอยากจะจบอาชีพของฉันจริงๆและใช่ตอนนี้ไม่มีเมียของฉันเนี่ยมาระวังหลังให้ Please สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนายกับฉันเจอกันและฉันเนี่ยเอาชนะนายได้ตอนนี้ฉันยืนอยู่ต่อหน้าพวกนายที่กำลังโกรธกับความพ่ายแพ้แต่พวกนายกำลังยั่วฉันทั้งๆที่พวกนายมีจำนวนเยอะกว่าเหรอ รู้ไหมบางอย่างที่พวกนายไม่เคยเรียนรู้เนี่ยนายไม่เคยเรียนรู้ว่าทุกคน จะไม่ได้มาตัวคนเดียวฉันคงไม่ออกมาที่นี่ด้วยตัวคนเดียวหรอกพวกเดอะมิสซิโอเข้ามากระทืบ Judgment Day นะครับจบลงที่โดมินิกเนี่ยจะฟาดเรียริปลีย์ด้วยไม้เคนโดนะครับโดมินิกลังเลที่จะฟาดและสุดท้ายก็โดนเรียริปลีย์แย่งไม้ไปสุดท้ายครับ Judgment Day มาลากเรียริปลีย์ออกไปซะก่อน คู่สองนะครับเบียนก้าแบแลอาสุกะแล้วก็อเล็กซ่าบีทเจอกับนักมวยปล้ำรับเชิญสามคนเป็นแมตช์โชว์โหดของทีมเจ้าบ้านเฉยๆครับก่อนศึกใหญ่ตัวแมตช์ที่ออกมาก็เลยแบบแทบจะเทียบกันไม่ได้เป็นการยำฝ่ายเดียวนะครับตอนจบเนี่ยอาสุกะใส่ท่าล็อกเอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับเบียนก้าเบแลบอกว่า รู้ไหมว่ายายเบลลี่ ดาโคตะไค อีโอสกายเนี่ยโผล่มาและชอบทำตัวซ่าที่นี่ทั้งๆที่เมื่อเดือนที่แล้วในยายพวกนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยซ้ำฉันหมายถึงฉันถือแชมป์นี้มาตั้งแต่ WrestleMania พวกเธอพยายามจะควบคุมทุกอย่างที่นี่ แต่ใน Clash at the Castle พวกเราจะควบคุมทุกอย่าง แต่ภาพมาที่อดัมเพียสแชมป้าแล้วก็เดอะมิสนะครับแชมป้าบอกว่าคุณอดัมมีสิ่งที่กวนใจพวกเราอย่างมากในสัปดาห์นี้ อดัมเพียสบอกว่าจากเหตุการณ์ที่นายเจอจากเด็กสเตอร์ลูมิสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนายต้องการอะไรบ้าง อย่างการพักเบรกหรือการพบจิตแพทย์ไหม ฉันจัดให้ได้หมดเลย ขอแค่บอกมา เดอะมิสบอกว่าฉันไม่อยากพูดถึงมัน ฉันต้องการมีสมาธิกับแมตช์อดัมเพียสบอกว่าการที่นายไม่พูดถึงเหตุการณ์นั้นเนี่ยจะทำให้เด็กสเตอร์ลูมิสรอดตัวไปอย่างง่ายๆเลยนะ ฉันอยากรู้ข้อมูลว่าเขาทำอะไรกับนายบ้าง เราจะได้ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก ฉันแค่อยากจะช่วย เดอะมิสบอกว่าช่วยงั้นเหรอ นายช่วยฉันยังไงวะ หลังจากที่ฉันเจอเรื่องแบบนั้นมาในสัปดาห์ที่แล้ว นายยังให้ฉันเจอกับบ๊อบบี้แลชลีย์ในคืนนี้อีกไสหัวไปซะ ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับนาย ตัดภาพมาที่เคิร์ตแองเกิลนะครับ เคิร์ตแองเกิลบอกว่าขอบคุณทุกคนมาก มันเยี่ยมมากที่ได้กลับมาในเมืองเกิดของตัวเองในโชว์นี้ศึกใหญ่ในสัปดาห์นี้เนี่ยพวกคุณจะต้องไม่พลาดมันแชดเกเบิลเปิดตัวออกมานะครับแชดเกเบิลบอกว่าพิตสเบิร์กนี่คือเคิร์ตแองเกิลเคิร์ตในตอนที่ฉันแข่งโอลิมปิกเนี่ยเรื่องราวของนายเป็นแรงบันดาลใจให้ฉัน เรื่องที่นายได้เหรียญทองโอลิมปิก ทุกคนรู้ว่า Alpha Academy เนี่ยตอนนี้ต้องการสมาชิกคนใหม่ เพราะงั้นฉันเลยออกมาหาสมาชิกคนใหม่แบบ Open Challenge ฉันจำเป็นจะต้องคัดเลือกเพื่อที่จะไม่ให้ได้คนกระจอกกระจอกอย่างคนดูพวกนี้มาเป็นพวก แต่เคิร์ตฉันคิดว่าเราอาจจะเปลี่ยนโลกใบนี้ได้ ฉันจะเสนอข้อเสนอให้นายเป็นพิเศษ โดยที่นายไม่ต้องทดสอบอะไร และนายจะได้เป็นสมาชิกของทีมเรา หนึ่ง วัน เคิร์ตแองเกิลบอกว่า เออฉันขอผ่านก็แล้วกัน แชดเกเบิลบอกว่า นี่นายกล้าปฏิเสธข้อเสนอแห่งชาติอย่างนั้นเหรอ โอทิส ไหนนายโชว์ให้เคิร์ตเห็นสิว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเขาปฏิเสธข้อเสนอของพวกเรา สตรีทโปรฟิตเปิดตัวออกมานะครับ สตรีทโปรฟิตบอกว่าให้รู้อะไรไหมพวก ถ้านายอยากมีเรื่องกับเคิร์ตแสดงว่านายอยากเจ็บ ฉันกำลังหัวเสียจากการที่รถเนี่ยโดนเขียนเลอะเทอะใน smackdown ฉันกำลังอารมณ์ไม่ดีมากๆเลยนะพวก เพราะงั้นพวกนายเตรียมเจ็บตัวได้เลย แชดเกเบิลบอกว่าฉันรับคำท้าของพวกนายด้วยข้อเสนอหนึ่งอย่าง ถ้าฉันชนะเคิร์ตจะต้องเข้ามาอยู่ในทีมฉัน ฉันจะได้สอนให้เขารู้ว่าจะต้องทำตัวอย่างไง คู่ สาม นะครับ Street Profit เจอกับ Alpha Academy ตัวแมตช์สนุกดีครับ มีการกระจาย spot ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดำเนินไปได้อย่างราบรื่นนะครับ มีจังหวะได้ลุ้นหลายครั้ง และตัวแมตช์ก็มีความหนักเข้ามาเสริมเรื่องราวได้ดี พอเป็นการปล้ำแบบ tag team แล้วเนี่ยโอทิสก็รับหน้าที่ในการอัดคู่ต่อสู้หนักๆไปนะครับแชดเกเบิลเองก็ออกมาเป็นแนวชิงจังหวะแทน ส่วนในด้านของ Street Profit เนี่ยก็มีความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าประทับใจนะฮะ ก็ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาลงตัวมากๆ ตอนจบเนี่ยมอนเทสฟอร์ดใส่ From Heaven กดนับ สาม เอาชนะไป ตัดภาพมาที่การสัมภาษณ์แมตต์ริดเดิลแล้วก็เซธโรลินนะครับโรลินเนี่ยถูกถามว่าทำไมถึงมุ่งเป้าไปที่ริดเดิลเซธโรลินบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ริดเดิลเว้ยความจริงคือฉันเนี่ยคือนักมวยปล้ำระดับท็อปริดเดิลมันเพิ่งจะขยับขึ้นมาเพราะงั้นมันคือช่วงเวลาของฉันไม่ใช่ริดเดิล ริดเดิลบอกว่าเพื่อน นายจะพูดอะไรก็พูดไปนะ แต่ฉันว่านายกลัวฉันมากกว่าเพราะว่านายเนี่ยเคยโดนกระทืบโดยโรมันเลนโคดี้โรดนายจะอับอายสินะ เซธโรลินบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับพวกมันมันเกี่ยวกับนายและฉันไม่มีใครชอบนายริดเดิลไม่มีใครอยากฟังนายพูดไม่มีใครอยากเห็นหน้าโง่ๆของนายวันเสาร์นี้ฉันจะจัดการนายเหมือนที่ฉันทำกับโคดี้หลังจากนั้นเนี่ยฉันจะไปไล่ล่าแชมป์โลกโดยที่นายทำอะไรไม่ได้ฉันจะทำให้นายรู้ว่าลูกผู้ชายเนี่ยมันเป็นยังไง ริดเดิลบอกว่าเอาจริงๆนะเซธ เมียนายเนี่ยยังดูเป็นลูกผู้ชายมากกว่านายด้วยซ้ำ เซธโรลินบอกว่าได้ในเมื่อนายพูดถึงครอบครัวฉันฉันจะพูดถึงครอบครัวนายบ้าง อ้อแต่นายไม่มีนี่เพราะว่านายถูกเมียฟ้องหย่าหอบลูกหนีเพราะเขาทนอยู่กับคนกระจอกแบบนายไม่ได้ไง ริดเดิลฉุนมากนะครับแล้วก็จะไปไล่ตามกระทืบเซธโรลินต่อไป ตัดภาพมาคู่สี่นะครับบ๊อบบี้แลชลีย์เจอกับ The Miz ครับตัวแมตช์โอเคนะครับมีการเข้ามาป่วนของแชมป้าตลอดทั้งแมตช์ถือว่าเหมาะสมกับเนื้อเรื่องในตอนนี้ถึงแม้บางช่วงมันอาจจะดูไม่เหมาะกับ character ของแชมป้าสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับตัวแมตช์อาจจะไม่ได้ดุเดือดมากแต่ว่าก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเน้นไปที่การเล่าเรื่องของแชมป้ามากกว่าระหว่างแมตช์นะครับเด็กเตอร์ลูมิสเนี่ยโผล่มาทำให้เดอะมิซเสียสมาธิ ตอนจบนะครับบ๊อบบี้แลชลีย์ใส่ Hurt Lock เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่เอจกับเคิร์ตแองเกิลนะครับเอจเนี่ยเอารูปให้เคิร์ตแองเกิลดูแล้วก็เขียนคำไว้หลังป้ายเหมือนที่เคยทำมาในสมัยก่อน ตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับดิอูโซเปิดตัวออกมาดิอูโซบอกว่า Monday Night Raw The Bloodline เนี่ยมาอยู่ในเมืองของพวกนายแล้ว วันศุกร์นี้เนี่ยจะเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบของท่านหัวหน้าเผ่าที่ครองแชมป์มานานถึงสองปีและใน Clash at the Castle โรมันเลนจะจัดการดรูว์แมคอินไทร์และป้องกันแชมป์ของเขาเอาไว้ เควินโอเว่นเปิดตัวออกมานะครับเควินโอเว่นบอกว่าอย่างแรกเลย The Bloodline ไม่ได้คุมที่นี่เพราะที่นี่คือเควินโอเว่นโชว์ ฉันดีใจนะที่พวกนายมาที่นี่เพราะว่าฉันจะได้ย้ำเตือนว่าโรมันเลนเนี่ยติดค้างฉันอยู่ครั้งหนึ่ง เจอูโซบอกว่าเฮ้ยเซมินั่นเพื่อนของนายใช่ไหม นายไปจัดการมันก่อนที่ฉันจะลงมือเอง เซมิเซนบอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังคืองี้นะเคฟโรมันเลนเนี่ยไม่ได้ติดค้างนายหรือใครทั้งนั้นเข้าใจใช่ไหม เควินโอเว่นบอกว่าเซมิ ฉันไม่คิดว่านายเนี่ยจะไปทำตัวโง่ๆแบบนั้นได้ พวกมันไม่ให้ความเคารพนายด้วยซ้ำนั่นทำให้ฉันเสียใจนะ เพราะนายคือนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยม นายกลับยอมไปเป็นตัวตลกแบบนั้น ฉันนับนายเป็นพี่น้อง ฉันเลยเสียใจเวลาที่เห็นนายเป็นแบบนั้น เซมิเซนบอกว่า นายไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายกำลังพูดอะไรออกมา นายเหมือนกับทุกๆคนที่ไม่เข้าใจอะไร ฉันอยู่ใน Bloodline เว้ย ฉันกับจิมมี่เข้าขากันได้ดี ส่วนฉันกับเจกำลังอยู่ในช่วงปรับตัว และที่สำคัญโรมันเรนชอบฉัน นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงได้เข้าไปในห้องแต่งตัวได้ พวกเราสี่คนเนี่ยจะจัดการดรูแมคอินไทร์ เจอูโซบอกว่า งั้นทำไมนายไม่ไสหัวไปจากที่นี่ เค โอ ก่อนที่พวกเราเนี่ยจะกระทืบนาย เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับดรูแมคอินไทร์ เควินโอเว่นบอกว่า ฉันไม่สนว่านายจะทำอะไรกับดรูแมคอินไทร์ฉันสนแค่สิ่งที่นายทำกับฉัน นายกับพอลเฮแมนคือเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงไม่ชนะและไม่ได้กลายเป็นแชมป์โลกเมื่อ สิบแปด เดือนที่แล้ว ในวันศุกร์นี้นายจะฉลองครบรอบ สอง ปีก็แล้วแต่พวกนาย หรือว่ามันจะเป็นการฉลองที่พวกนายเนี่ยเลียตูดหัวหน้าครบรอบ สอง ปีก็เรื่องของพวกนายอีก เซมิเซนบอกว่าโอเคโอเคโอเคใจเย็นเคฟ ฉันพยายามแล้วที่จะทำให้พวกเราไม่มีปัญหากัน แต่สิ่งที่นายพูดเนี่ยคือการที่ขอให้เจอูโซกระทืบนาย เควินโอเว่นบอกว่าเออ รู้อะไรไหมเจ ฉันคิดว่าฉันจะทิ้งไมค์ให้กรรมการออกมา แล้วนายกับฉันมาเจอกันเลย คู่ห้านะครับ เจอูโซเจอกับเควินโอเว่น ตัวแมตช์สนุกดีครับ มีการทัวร์กันไปรอบๆเยอะพอสมควร เน้นไปที่การอัดกันนอกเวที และเรื่องราวของเซมิเซนนะครับก็เป็นเนื้อเรื่องหลักของแมตช์นี้ ท่าต่างๆของเควินโอเว่นเนี่ยยังคงมีความหนักหน่วง แล้วก็ยังคงมีความยอมเจ็บอยู่ตลอดนะครับ แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือทางของเจอูโซครับที่ไม่สามารถดึงโมเมนต์สนุกๆของแมตช์เอาไว้ได้ เจ้าตัวยังคงเน้นปล้ำแบบโพสท่าไปเรื่อย ใช้ท่าง่ายๆเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วก็เดินไปเดินมานะครับ ท่าต่างๆมันยังไม่ได้สร้างจังหวะที่ดีมากนักอะทำให้บางช่วงตัวแมตช์มันจะดูว่างๆแปลกๆ ระหว่างแมตช์นะครับอูโซเนี่ยให้เซมิเซนเอาเก้าอี้ตี เค โอ แต่ว่าเซมิเซนเนี่ยทำไม่ลง ตอนจบนะครับเควินโอเว่นใส่ stunner กดนับสามเอาชนะไป แต่ภาพมาที่กลุ่มของเบลลี่นะครับเบลลี่บอกว่าเบียนก้าเธอพูดถูก เธอถือเข็มขัดนั่นตั้งแต่ WrestleMania นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าฉันจะต้องเอามันกลับมาเพื่อทำให้แชมป์มีค่าอีกครั้ง วันเสาร์นี้เนี่ยพวกเราจะจัดการพวกเธอสามคน พวกเราจะไม่ได้เข้ามาควบคุมแค่ Raw แต่พวกเราเนี่ยจะควบคุมทุกอย่างในบริษัทนี้ ตัดภาพมาที่ The Miz นะครับกำลังจะขับรถกลับบ้านแต่ Dexter Lumis ครับแอบอยู่ในรถ ตัดภาพมาที่จอห์นนี่กากาโน่นะครับถูกถามว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับการกลับมาจอห์นนี่กากาโน่เนี่ยบอกว่ามันรู้สึกดีมากที่พวกเขาตะโกนเชียร์จอห์นนี่เรสลิงมันไม่ใช่แค่ชื่อเล่นแต่มันคือชีวิตของฉัน และมวยปล้ำเนี่ยมันหายไปจากชีวิตของฉันตั้งเก้าเดือนนานที่สุดนับตั้งแต่ฉันแปดขวบเพราะงั้นมันน่าตื่นเต้นมากๆที่ฉันได้กลับมาทำในสิ่งที่ฉันเชื่อ ถึงจะไม่อยากพูดแบบนี้แต่ฉันเองก็มองเทียรี่เป็นครอบครัวเขามีพรสวรรค์อย่างที่ฉันไม่มีพวกเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ใน เอ็น เอ็กซ์ ที และประสบความสำเร็จแต่ความสำเร็จบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมฉันไม่ได้เจอเขามาตั้งเก้าเดือนมันไม่แปลกเลยที่เขาจะเปลี่ยนไป เทียรี่เดินเข้ามาในฉากนะครับ เทียรี่บอกว่าใจเย็นพวก ฉันอยากคุยด้วยเฉยๆ ฉันมีคำถามมาถามนายหน่อย ทำไมนายไม่เรียกฉันว่าแชมป์ที่อายุน้อยที่สุด ทำไมนายไม่เรียกฉันว่าเจ้าของกระเป๋า Money in the Bank ที่อายุน้อยที่สุด ฉันว่านายไม่เรียกฉันแบบนั้นเพราะว่านายอิจฉาใช่ไหมล่ะ เพราะว่าระหว่างที่นายเลี้ยงลูกเนี่ย ฉันได้ปล้ำใน WrestleMania และได้กระเป๋า Money in the Bank ฉันรู้ว่านั่นน่ะทำให้นายไม่พอใจ แต่พูดตามตรงนะว่าฉันตั้งเป้าไว้ว่าฉันเนี่ยจะต้องเจ๋งกว่านาย และอย่างที่คนเขาพูดกันนั่นแหละ ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยังไงก็เถอะ ขอต้อนรับสู่ Raw เพราะนายกำลังว่ายน้ำท่ามกลางฉลามแล้วตอนนี้ ตัดภาพมาคู่ หก นะครับ ชิงแชมป์ WWE Women Tag Team Champion ดาโคตะไค อิโอสกายครับ เจอกับราคิลโรดิเกส แล้วก็อาริยา ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคครับ ไม่แย่แล้วก็ไม่มีอะไรผิดพลาด แต่ว่าก็เป็นรูปแบบเดิมครับทุกคนคือราคิลโรดิเกสเนี่ยปล้ำยาวๆ อาริยามีบทแค่ช่วงแรกแล้วก็โดนอัดนอนตายไปตลอดทั้งแมตช์นะครับ ทางด้านของดาโคตะไคเองก็เหมือนกับว่าเข็นไม่ขึ้นจริงๆนะครับ แต่ละท่าที่เธอพยายามใช้เนี่ยคนดูไม่เข้าใจเลยครับ แต่ละท่าที่ใช้มามีความเงียบกริบมากๆ โดยเฉพาะ Scorpion Kick เนี่ยคนดูไม่เข้าใจเลย ซึ่งทำให้ตัวแมตช์ที่ควรจะดุเดือด drop ลงไปพอสมควรนะครับ แถมข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดในแมตช์นี้ก็คืออาริยากดผิดคนครับ เพราะอิโอสกายเนี่ยคือคนที่ถูก tag เข้ามาเป็นคนสุดท้าย แต่อาริยากลับไปกดดาโคตะไคและกรรมการก็ดันนับซะอีก ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดที่ใหญ่มากสำหรับแมตช์ tag team นะครับ ตอนจบเนี่ยอาริยารวบกดเอาชนะไปได้ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับ เหตุการณ์แรก เอจกับมิสเตริโอนะฮะจะเจอกับ Judgment Day เหตุการณ์ที่สอง เอจเอารูปมาให้เคิร์ดดูครับ แล้วเขียนคำไว้หลังป้าย เหมือนที่เคยทำในสมัยก่อน เหตุการณ์ที่สามนะครับเซมิเซนเนี่ยไม่กล้าเอาเก้าอี้ตีเควินโอเว่นทำให้เจอูโซพ่ายแพ้ไป เหตุการณ์ที่สี่นะครับเดอะมิสเนี่ยกำลังจะขับรถกลับบ้าน แต่เด็กสเตอร์ลูมิสแอบอยู่ในรถ เหตุการณ์ที่ห้านะครับราคิลโรดิเกสอาริยากลายเป็นแชมป์ tag team คู่ใหม่ สรุปแมตช์กันหน่อยครับ คู่แรก เอ เจ Styles Dolph Ziggler เจอกับ Judgment Day นะครับ Judgment Day เอาชนะไปได้ คู่ที่สอง Bianca Belair Alexa Bliss Asuka นะครับ เจอกับนักมวยปล้ำท้องถิ่น สาม คน Bianca Belair Asuka แล้วก็ Alexa Bliss เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามครับ Street Profits เจอกับ Alpha Academy Street Profits สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่ Bobby Lashley เจอกับ The Miz Bobby Lashley สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้า Jey Uso เจอ Kevin Owens นะครับ Kevin Owens สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่หก ชิงแชมป์ WWE Women Tag Team Champion นะครับ Dakota Kai Iyo Sky เจอกับ Raquel Rodriguez แล้วก็อาริยา Raquel Rodriguez กับอาริยาเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ตัวแมตช์ในสัปดาห์นี้นะครับก็ยังคงถือว่าโอเคแหละ รักษามาตรฐานได้ดีนะครับ อาจจะไม่ได้ดีจัดแต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ยังพอมีอะไรให้ดูเพลินๆได้เรื่อยๆ มีการเอานักมวยปล้ำรับเชิญมาใช้เยอะขึ้นในช่วงนี้นะครับ ซึ่ง เราก็มองว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ คือจะได้ไม่ต้องเอานักมวยปล้ำของตัวเองมานอนให้กดจนหมดความเชื่อถืออะนึกออกไหมครับ มันก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ ส่วนตัวแบกในเรื่องของแมตช์เนี่ย ตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นเควินโอเว่นนะ คือดีทั้ง character แล้วก็การปล้ำเลย ถึงแม้การปล้ำที่หนักเนี่ยจะสร้างภาระให้กับตัวเองแล้วก็คู่ปล้ำในด้านของอาการบาดเจ็บนะครับ แต่การปล้ำแบบนี้นะฮะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็น่าจับตามองเลยทีเดียว เทียบกับ เอ เจ Styles ที่ตอนนี้ปล้ำไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับ ในมุมนึงก็โอเคยังไม่มีเนื้อเรื่องก็ยังเข้าใจได้นะครับ แต่ในด้านของแมตช์แต่ละแมตช์อ่ะก็ไม่ได้มีการโชว์ฝีมือหรือว่าอะไรให้ว้าวสักเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างที่จะเสียดายฝีมือ แต่ก็เข้าใจได้แหละ คืออายุเยอะแล้วจะมาปล้ำเสี่ยงแบบเมื่อก่อนเนี่ย เกิดอาการบาดเจ็บมาก็คงจะไม่คุ้มนะครับ ส่วนในด้านของแท็กทีมหญิงนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าการกดช่วงท้ายแมตช์เนี่ยมันคือการกดผิดคนนะครับ อีโอสกายคือคนที่อยู่ในเวทีตอนนั้น แต่อาริยาไปรวบกดดาโคตะไคแทนนะครับ ซึ่งกรรมการก็ดันทะลึ่งนับซะด้วย การได้แชมป์ครั้งนี้มันก็เลยออกจะงงๆไปสักนิดหน่อย แต่ก็นั่นแหละครับ จะให้ลูกน้องอย่างดาโคตะไคอีโอสกายได้แชมป์ก่อนลูกพี่เบลลี่มันก็จะดูแปลกๆไปหน่อยนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ลืมคิดตรงนี้ไป ก็เลยฟันธงไปว่าเฮ้ยอาริยาเนี่ยโดนกดแน่ๆนะครับ ก็หน้าแตกหน้าแหกกันไป นะครับผม ในด้านของเนื้อเรื่องสัปดาห์นี้นะครับ มีการเอาโมเมนต์เก่าๆกลับมาเยอะพอสมควรนะ ซึ่งก็ถือว่าดีแหละ คือมันไม่ได้ว้าวด้วยความแปลกใหม่นะครับ แต่ว่ามันว้าวด้วยความคิดถึงอะอย่างตอนที่เอจเอารูปมาให้เคิร์ดดูนะครับ หรือว่าตอนที่เด็กสเตอร์ลูมิสซ่อนอยู่ในรถ อะไรพวกนี้เนี่ยมันเคยทำมาแล้วทั้งนั้นแหละ แต่ก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ชวนคิดถึงอยู่ดีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเหมาะกับ character ของคนนั้นๆ ที่ได้รับบทต่างๆด้วย ส่วน Dexter Lumis ที่นั่งรถกลับไปกับ The Miz เนี่ยก็ต้องตามดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ เพราะว่าการลักพาตัวของ Dexter Lumis เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วใน เอ็น เอ็กซ์ ที แล้วคนที่ถูกลักพาตัวไปเนี่ยก็คือ Theory ด้วยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยพี่แกกลับมาก็ไม่ได้พูดอะไรครับ นอกจากแบบเฮ้ย Dexter Lumis เป็นคนดีนะ เขาเนี่ยพาฉันไปเที่ยวอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็ต้องมาดูว่าหลังจากนี้เนี่ย The Miz จะมีชะตากรรมเป็นอย่างไร ส่วนอันที่ผมชอบมากๆในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือเรื่องของเซตแล้วก็ Riddle ทุกคน อย่างแรกเลยคือ Riddle เนี่ยได้ชื่อชื่อเต็มมาแล้วนะครับ ได้ใช้ชื่อว่า Matt Riddle เหมือนเดิม คือ เนื้อเรื่องของเขานะฮะมีการเอาเรื่องส่วนตัวมาพูดกันในโชว์ด้วย คือเรื่องที่แฟนของ Riddle ฟ้องหย่าแล้วก็พาลูกหนีเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงนะครับ มันก็เลยทำให้พี่แกเนี่ยเดือดจัดเลย แน่นอนว่าการพูดคุยครั้งนี้มันคงเตรียมกันมาก่อนแล้วแหละนะครับ มันเลยมีการนำเสนอแบบเต็มรูปแบบ แต่การเอาเรื่องส่วนตัวมาเล่นเนี่ยมันทำให้เนื้อเรื่องดุเดือดขึ้นจริงๆเหมือนกันนะ ตอนแรกเนี่ยผมเกือบจะลืมไปแล้วว่ามีคู่นี้นะครับ แต่พอเจอประโยคนี้เข้าไปทำเราเอาแบบเอออยากดูเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดี ทั้งคำพูดสีหน้าแววตา มันเหมาะเจาะในช่วงเวลานั้นจริงๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Raw ในสัปดาห์นี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ